ครั้งที่แล้ว,ลวเรา,าเพาะเมล็ดมะม่วงใช่ไหมสรุปก็คือน้องยังอยู่นะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเรามาอัปเดตเดี๋ยววันนี้เรามาปลูกลิ้นจี่เผื่อเพื่อนๆจะไปปลูกตามกันใครจะไปปลูกเป็นต้นก็แล้วแต่แต่เราจะมาแต่งห้องสวยๆเหมือนเดิม พอเราใส่ชุดชูดเปียกเก็บที่มือเจ็ดวันมาเปิดดูกันว่าเจ็ดวันลากจะถึงไหนนี่คือประมาณอันนี้คือเราน่าจะเกินเจ็ดวันนะน่าจะอาทิตย์กว่าๆน่นะอันนี้ประมาณเนี้ยเพื่อนๆ แต่เวันเนี่ยกำลังดีเลยแบบว่าถ้าจะเอาไปลงน้ำลากมันต้องยาวก่อนนิดหนึ่งจริงๆมันน้องก็งอกต้องนานแ้วหละวันที่3ามที่สี่ก็งอกแล้วแต่ว่ารากยังสั้นอยู่ต้นมันยังไม่ออกมาตอนแรกรากมันจะออกมาก่อนแล้วต้นมันจะค่อยชูขึ้นมาประมาณเจ็7วันเนี่ยเพื่อนๆกำลังดีเนี่ยคือมีใบออกมาแล้วนะ มีใบแบบเล็กๆออกมาแล้วช่วงที่เราบันทึกอยู่เนี่เพื่อนๆแล้วก็บันทึกไปเรื่อยๆทุกวันนะบางวันก็ลืมบางวันก็อะไรก็ไปเรื่อยนะคือเราเพาะหลายมเมล็ดมากเพื่อนๆแล้วก็ไล่ระดับไล่ลำดับกันไปนะว่าเออบางอันมันโตช้าโตวไวโตวก่อนเนี่ย ที่แน่ๆก็คือแต่ละเม็ดเขาไม่เหมือนกันเลยสักเม็ดเขามีเอกลักษณ์ของเขานะบางอันเราก็เอาไปใส่ดินอยากรู้ว่าโตในดินกับโตในน้ำจะแตกต่างยังไงจริงๆแต่ละเม็ดก็แตกต่างกันอยู่แล้วแหละอันนี้ก็คือใบเล็กๆที่ออกมานะใบใบแรกเลยนะเขาจะออกมาพร้อมกันสี่ใบเพื่อน ถ้าอยากให้ลากยาลงไปก็หาขวดที่มันลึกๆหน่อยนะเพื่อนๆใบสีชมพูสวยมากนะช่วงนี้ดูมุมนี้เหมือนผีเสื้อไหมสีเหมือนคริซี่ใน R O V เลยเ,เพื่อนๆชมพูชมพูเขียวเขียวลากจะยาวพอๆกับต้นเลยนะข้างบน พอหมดช่วงที่เป็นสีชมพูก็จะน้องก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเพื่อนๆถ้าเราออกแดดเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลและเขียวเร็วมากช่วงชมพูแทบจะไม่มีเลยนะแล้วจากที่เราสังเกตนะถ้าอยากให้มันชมพูแบบสวยๆเอาไว้ในโลกไว้ในบ้านก่อนถ้าเอาออกแดดเลยเนี่ยมันจะมันจะน้ำตาลแล้วก็เขียวไว ส่วนอันนี้เป็นสองต้นนะที่เราคิดว่าใบมันต่างกันอันนี้คือต้นที่งอกออกมาสามกิ่งแต่ไม่มีใบเลยส่วนอันนี้ก็คือต้นที่ในดินเมื่อกี้ที่เราปลูกไปนะพเพื่อนๆเวลาผ่านไปเนี่ยเราก็จะมาเราก็มาแงะเลยเพราะเราอยากรู้ว่ารากมันจะยาวแค่ไหน แงมาปุ๊บติดเพื่อนเคือมันมีฟองน้ำที่เราเคยเอามาแบบว่าไฮโดรโปรนิกนะมันมันอยู่ในกระถางได้ไงไม่รู้ทีนี้ลากน้องก็เข้าไปติดใบเขียวปีเลยอันที่โดนแดดคือใบเขียวปีจริงจุดเริ่มต้นของการเอาเมาล็ดมาเพาะไปเรื่อยนะเพื่อนๆคือมีอยู่วันหนึ่งเราไปทิ้งขยะ แลวเราก็ยกหางขยะออกใช่ไหมเจอเมล็ดทุเรียนที่มันมีรากงอกใครจะไปรู้ว่าเมล็ดทุเรียนที่เราดูดและลูดทิ้งวันนั้นน่ะมันจะกลายเป็นต้นขึ้นมาส่วนตัวเราตื่นเต้นมากเลยนะเพื่อนเนเพราะว่าเราไม่เคยเห็นเลยทีนี้ตอนนั้นเราก็ไม่คิดจะเอามาปลูกต่อหรอกเพราะว่าเราปลูกต้นไม้ไม่เป็น แตภาพทุเรียนงอกมันติดตาเพื่อนๆมองมเมล็ดผลนะไม้อะไรก็กลายเป็นว่าจินตนาการว่ามันจะงอกออกมาเป็นยังไงที่เราเอามาใส่น้ำก็เพราะเราอยากจะเห็นรากของมันนี่แหละเพื่อนๆคุยกันรากต้นอะไรไปเรื่อยเนยสนุกนะหายเหงา ว,ว่างๆไม่มีอะไรทำเ,เพื่อนๆลองไปเพาะลิ้นจีด่ดิอันนี้ง่ายนะเราว่าหลายอันเราปลูปกแล้วตุยเป็นลาหมดเลยแต่อันนี้เปลือกมันแข็งถ้าอันไหนเปลือกแข็งอะเพาะง่ายมันไม่เน่าเท่าไหร่คนจีนเขาว่าลิ้นจี่เนี่ยเป็นไม้มงคลนะเ,นเพื่อนๆสมัยก่อนเศรษฐีเท่านั้นนะที่จะได้กินสมัยนี้หวานเจีย๊ยบ เพื่อนๆลองคิดดูดิเพื่อนกินลิ้นจี่ร้อยเมตรเท่ากับกินลิ้นจี่ร้อยต้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปปลูกเพื่อนก็ได้กินไม่หลุดจบ